เคยไหม ขับรถอยู่ดีๆแล้วไฟแบตเตอรี่โชว์ขึ้น สวัสดีครับผมบังแอมนะครับวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาบอกกับเพื่อนๆครับเวลาเราขับรถไปในสภาวะปกติแล้วอยู่ดีๆไฟแบตเตอรี่โชว์ที่หน้าปัดรถยนต์ หมายความว่าไงครับ อันนี้นะครับ บอกให้รู้ ไฟแบตเตอรี่มี2แบบนะครับ เพื่อนๆจะเข้าใจว่าแบตเราหมดหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไฟแบตเตอรี่โชว์ไม่ได้หมายความว่าแบตหมดนะครับ อาจจะเป็นที่ไดชาร์จเสียหรือไดชาร์จไฟไม่เข้าแบต เป็นสาเหตุให้แบตเตอรี่โชว์ ไฟโชว์ เพื่อนๆบางท่านไม่รู้ขับเข้าร้านเลยเปลี่ยนแบต ให้ร้านเช็คแบตเตอรี่ให้ ว่าเอ๊ะเราใช้มาปีกว่าแล้ว แบตเตอรี่สมควรเปลี่ยนแล้วมั้งไฟแบตถึงโชว์ จริงๆแล้ว อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้นะครับเพื่อนๆต้องสังเกตนะครับไม่งั้นเพื่อนๆอาจจะเสียตังค์เปลี่ยนแบตลูกใหม่ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับ 2,000 กว่าบาทอันนี้แหละสิ่งที่เราต้องเสีย ฟรี โดยที่เราไม่รู้เรื่อง ไฟที่มันโชว์ อาจจะเกิดขึ้นจากไดชาร์จนะครับ ชาร์จไฟไม่เข้าไฟแบตเลยโชว์ครั้งต่อไปเวลาดับรถ ดับเครื่องยนต์รถ ทำให้เราสตาร์ทรถไม่ติดเพราะว่าในหม้อแบตเตอรี่ไม่มีไฟนะครับเพราะตอน ขับเคลื่อน รถเราจะปั่นไฟจากไดชาร์จเข้ามาสู่แบตเตอรี่เพื่อเก็บ แต่ในเมื่อไฟโชว์ แบตเตอรี่ยังดีอยู่ เสียที่ไดชาร์จ อันนี้บอกเพื่อนๆ เผื่อเพื่อนๆไม่รู้เห็นไฟโชว์ปุ๊บไปเปลี่ยนแบตเลย อาจจะเสียตังค์โดยใช่เหตุนะครับ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับฝากไว้นะครับ กับคลิปนี้ รถรู้เรื่อง by บังแอม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆด้วยนะครับถ้าชอบขอบคุณมากครับ